อ่าของน้องนะจ๊ะเป็นสิวมานานเนาะแล้วตอนนี้คือสิวค่อนข้างที่จะหายแล้วเนี่ยเหลือเหลือที่เป็นอักเสบนิดหน่อยแต่ที่กังวลตอนนี้ก็คือจะเป็นรอยสิวหลุมสิวแล้วก็ผิวที่มันไม่เรียบเนาะเนื่องจากที่เราปล่อยสิวไว้นานมันก็เลยจะทำให้ผิวของเราอะขรุขระไม่เรียบเนียนผิวแบบนี้นะคะเราจะใช้วิธีการกรอผิวช่วยเพื่อผลัดเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกแล้วตัวสำคัญก็คือนางเอกของเราก็คือตัวเดอร์มาแคร์ตัวนี้ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ฟื้นฟูขึ้นมาถ้าเรากรอเฉยๆแต่ไม่มีตัวกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่มันก็จะฟื้นฟูได้น้อยแล้วก็อยู่ที่ร่างกายของคนเราด้วยว่าจะฟื้นฟูผิวมากแค่ไหนถ้าอายุน้อยก็ยังจะฟื้นฟูได้เร็วเนาะมีการสร้างโปรตีนคอลลาเจนทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูเร็วขึ้นแต่ถ้าอายุเยอะแล้วไม่ค่อยฟื้นฟูคอลลาเจนแล้วนะคะเราก็ต้องมีการกินช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นการกินคอลลาเจนสำเร็จรูปหรือการกินไข่ไก่ก็จะช่วยได้เพื่อเพิ่มให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างโปรตีนคอลลาเจนขึ้นมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละคนเนี่ยผิวจะฟื้นฟูไม่เท่ากันเพราะร่างกายของเราสร้างโปรตีนคอลลาเจนไม่เท่ากันเราก็จะค่อยๆกรอไปเรื่อยๆกรอไปเรื่อยๆแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ทั้งภายนอกและภายในทำให้ผิวมันฟูขึ้นมาแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย สองสาม ครั้งไม่เท่ากันบางคนอาจจะ ห้าหก ครั้งเลยกรณีที่ลึกมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเลยนะ ถ้าเจ็บบอกนะ หลังทำเสร็จทันทีก็จะแดงเรื่อยๆแบบนี้นะคะเราจะค่อยๆกรอออกไม่ได้กรอแบบเลือดสาดเลยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟื้นฟูผิวนานแล้วก็หลังจากกรอเสร็จเราก็จะมีเซรั่มเลือดมังกรแบบนี้นะคะคือลงทันที ตัวนี้ก็คือจะช่วยสมานแผลแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่อีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ เราก็จะทาให้ทั่วหน้าเลย หลังจากนั้นเราก็จะมีมาร์กนะคะสำหรับ Derma Point โดยเฉพาะเลยนะคะ พอหลังทำเสร็จรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกโอเคค่ะรู้สึกเบาเบามาก
อ่าไม่รู้ ไม่แสบอะไรเลยเนาะไม่แสบอะไรเลยเนาะหลังกลับบ้านไปนะคะเราก็จะให้ตัวนี้ไปนะคะเราจะมีน้ำเกลือเนาะแล้วก็เบตาดีนเอาไปให้ใช้ที่บ้านนะคะแบบนี้เนาะน้ำเกลือเนี่ยเราก็เอามาหนึ่งขวดอย่างนี้นะคะหนึ่งขวดต่อหนึ่งวันนะคะหนึ่งขวดแล้วก็บีบหัวออกมาแล้วก็ใส่สำลีที่สะอาดเนาะใส่สำลีแล้วก็สองวันแรกนะคะให้ใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าเนาะใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าเบาๆเพราะว่าสองวันแรกอาจจะรู้สึกแสบได้นิดๆอยู่นะคะ
ไม่เสร็จ
ใช้น้ำเกลือเช็ดหน้า เบตาดีนที่ให้ไปแบบนี้นะจ๊ะก็คือใช้หนึ่งก้านต่อหนึ่งวันกรณีที่มีเอ่อเป็นรู้สึกว่าเป็นแผลตรงไหนหรือว่ามันแสบตรงไหนนะคะเราดึงมาแบบนี้ให้สะอาดแบบนี้นะคะมันจะมีเส้นขีดตรงนี้ให้ใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ แล้วน้ำยามันจะไหลลงข้างล่างแบบนี้นะคะน้ำยาจะไหลลงข้างล่างแบบนี้แล้วก็ หยิบมาแบบนี้นะคะแล้วก็แต้มบริเวณที่เรารู้สึกว่าเออมันแสบหรือว่าเป็นเป็นแผลนะคะแบบนี้ได้ นะคะก็คือเบตาดีนเนี่ยเอาให้ทาตอนกลางคืนที่เราไม่ได้ออกบ้านไปไหนแล้วนะคะก็คือเช็ดด้วยน้ำเกลือสองวันแรกแล้วก็ลงเบตาดีนแบบนี้ตอนก่อนนอนเนาะแต่ถ้ากลางวันที่เราต้องออกไปทำงานจริงๆสองวันแรกเนี่ยเราอยากจะให้พักหน้าอยู่ที่บ้านเนาะไม่ออกไปไหนเพราะว่าไม่อยากให้ไปเจอแสงแดดข้างนอกนะคะแต่หลังจากสองวันแล้วนะคะใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าแล้วก็ใช้ acne serum ตัวนี้ในการทาบำรุงนะคะเพื่อฟื้นฟูแล้วก็กระชับรูกระชับรูขุมขนต่อด้วย acne cream ตัวนี้จะเพิ่มเกราะป้องกันผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นสองตัวนี้จะเป็นตัวช่วยตัวเด็ดมากๆเลยที่ช่วยฟื้นฟูผิวขึ้นมาเนาะ พอหลังจากสองช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยค่ะอาจจะรู้สึกว่ามีการผลัดเซลล์ผิวมันจะลอกเป็นขุยๆนะคะบริเวณไหนที่เป็นรอยแผลเป็นเนี่ยอาจจะตกสะเก็ดได้ไม่ต้องตกใจเนาะมันจะผลัดเซลล์ผิวไปเรื่อยๆนะคะกันแดดจำเป็นมากๆเลยแต่ในกรณีที่ทาครีมกันแดดเนี่ยมันค่อนข้างจะยากในช่วงแรกเพราะว่าเซลล์ผิวมันผลัดตัวออกมามันจะลอกเป็นขุยๆให้ใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดนะคะกันแดดยังไงก็ต้องพ่นถ้าไม่งั้นรอยแดงเนี่ยเวลาไปเจอแสงแดดแสง ยู วี มันจะเข้มขึ้นได้มันจะดำขึ้นได้ไอ้ที่เรากรอไปเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นหลบเลี่ยงแสงแดดโดยตรงแล้วก็ใช้สเปรย์น้ำแร่กันแดดแบบนี้นะคะเนาะ ลงแบบนี้จะง่ายกว่าการทาครีมเนาะแล้วก็พ่นทุกหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะสองวันแรกหลบแดดให้มากที่สุดนะคะอยู่ในบ้านก็มีรังสี ยู วี ยังไงต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดด้วยนะคะแบบนี้นะคะ แล้วเรามาตามต่อกันผลลัพธ์จะประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะผิวถึงจะลอกออกไปแล้วก็ฟื้นฟูผิวใหม่ขึ้นมาเราจะเห็นผลลัพธ์ทุกๆหนึ่งเดือนว่าผิวมันจะเนียนขึ้นเนียนขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาตามต่อน้องเนยเดือนต่อไปนะคะ